เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมตู้ Top Legendary Summon ก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับ หลายคนก็น่าจะเปิดได้ แอล อาร์ ตัวใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับสถานะของผมก็คือเปิด Android สิบเจ็ด มาได้แล้วถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเขากันที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์หนึ่งกันเลยนะครับผมแบบแกะกล่องตัวใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้า สิบเจ็ด ตัวนี้เนี่ยมันสามารถหาตัวฟาร์มได้นะครับจากด่านตัวฟรี Universe Survival Saga นะครับลองหาดูนะครับมันจะมีด่านที่ drop เจ้าหมอนี่มาอยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้มันยัง awake ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร่าง ยู อาร์ แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับก็สามารถอัพ Super Attack แบบการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ประหยัดข้าวประหยัดของฝึกกันไปนะครับ เป็น แอล อาร์ นะครับ สิบเจ็ด เนี่ยเป็น แอล อาร์ ที่ค่อนข้างที่จะยึดติดกับการอยู่ใน Universe เจ็ดอย่างมากนะครับเป็นแบบคือคือด้วยร่าง แอล อาร์ สุดท้ายมานะมันเป็นฟอร์มที่มีแต่ตัวจักรวาลเจ็ดอยู่ในนั้นนะครับผมอันนี้อย่าจิ้มผิดนะเดี๋ยวไปจิ้มเอาตัวสองตัวนี้เป็นเรื่องเลยนะ <laughs> ซึ่งมัน การที่มันมีแต่เอ่อเป็นตัว Universe เจ็ด นะครับผมในการ์ดของมันเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่านะครับผมก็ทำให้มัน มีแต่การที่จะต้อง อยู่ในทีมที่มีแต่ตัวจักรวาลเจ็ดลายล้อมทั้งในทีมและใน turn ด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง จะ restrict มากในการใช้งานนะครับผมต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ในตัวดีสีม่วงนี่สีม่วงนี่ ยากเลยนะเพราะว่าตัวดีสีม่วงที่จะมี Android สิบเจ็ด ตัวฟรีแล้วก็เป็นแค่ Goku ยู ไอ เท่านั้นเองมั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีสีม่วงที่ใส่ได้กว่านี้หรือเปล่านะก็จะมี Golden Freezer แต่ว่า Golden Freezer ก็เป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับก็ทำให้การใช้งานมันค่อนข้างที่จะโดนบีบแคบลงมาอีกนะครับผมทางที่ดีที่สุดก็คือจะใช้เขานะครับก็พาเข้าไปใส่ในทีม Universe เซเว่น เท่านั้นเองนะครับเหรียญก็เก็บไม่ค่อยยากนะครับแต่เก็บเยอะหน่อยนะครับถือว่าเป็น แอล อาร์ รุ่นใหม่ที่เก็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้เราก็สามารถ train ได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะอัพทำไมตายให้เต็มเดินกระดานให้ครบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถเขากันนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราก็อัพท่าไม้ตายเต็ม ยี่สิบ นะครับแล้วก็เดินกระดาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับชื่อของมันก็คือ Android สิบเจ็ด นะครับวงเล็บ Team Universe เซเว่น นั่นเองนะครับผมก็เป็นผู้นำในประเภทตัวแทนจักรวาลเจ็ดคีย์สี่ทุกอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับผมซึ่งก็ถือว่า ก็พอเล่นได้นะครับผมก็พอเล่นได้อยู่นะ หรือว่า Super Int คีสี่ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับ ทั่วไปนะครับผม ถ้าไม้ตายนะครับผมตี Mega Colossal เพิ่ม defense ให้เพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสตี cri ให้เพื่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ดูดีเลยนะ very good อยู่นะฮะสำหรับท่าไม้ตายนี่ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่โอเคนะ ไม่ได้แย่มากครับ ถือว่าดีกลางๆเลย ส่วนท่าเล็กนะครับ จะเป็น Greatly Less Attack หนึ่ง turn นะครับ ตีระดับ Colossal แล้วก็เพิ่ม Defense ให้เพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เช่นกัน คือถ้าตีเบิ้ลสองทีนะครับ ก็จะเบิ้ล Defense ให้เพื่อนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าจะสาย support กับเพื่อนเต็มที่แล้วนะ ผมก็แนะนำว่าไปทาง Additional ก็จะดีมากๆนะครับผม Passive Skill นะครับ Attack Defense ตั้งต้นมาให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค แล้วก็จะมีให้อีก Attack Defense อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อมีตัวแทนจักรวาล เจ็ด ทั้งหมด ห้า ตัวอยู่ในทีม เอาเป็นว่าใส่ทั้งทีมนะนะ ใส่ทั้งทีม ห้า ตัวนะครับผมเมื่อมีอีก ห้า ตัวอยู่ในทีม อันนี้น่าจะรวมเพื่อนด้วย ซึ่งมันก็จะทั้งหมดอาจจะมีหลุดมาได้ หนึ่ง ตัว แต่ว่าความจริงก็คือใส่ไปทั้งหมดเลย <laughs> มันมันก็เป็นทีมมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ถึง ห้า ตัวเนี่ย จะใส่ให้เป็นครบเจ็ดเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะมี Attack เพิ่มให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อได้คียี่สิบสอง หรือมากกว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะ ทั้งหมดคีมันเต็ม ยี่สิบสี่ นะครับ คือคีเกือบเต็มนั่นเองนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นตัวที่สามารถเก็บลูกแก้วโบนัสได้นะครับผมได้คีสองเพิ่มจากลูกแก้วรุ้งหนึ่งลูกก็เป็น mechanic แบบ สาม ปีแบบโกเบบลูนั่นก็คือเก็บลูกแก้วหนึ่งลูกแก้วรุ้งได้สามคีนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วรุ้ง สามสี่ ลูกก็ถือว่าจะได้คีเยอะมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับและจะมีโอกาสนะครับผม critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับต่อลูกแก้วรุ้งที่ได้รับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะเพราะว่าเราต้องตั้งตั้งมั่นในการเก็บลูกแก้วรุ้งเป็นหลักให้เจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี Attack Defense ที่ให้มาเยอะมากๆตั้งต้นด้วยก็เหมาะเป็นตัวที่ยืนข้างหน้าเพื่อที่จะยิง support เพื่อนนะครับยิงเนี่ยเพิ่ม Defense ให้เพื่อนได้ แล้วก็ยิงเพิ่ม Critical ให้เพื่อนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับการเดิน Additional สุดทางเลยนะครับ สิบห้า ไปเลยนะครับเต็มที่ไปเลยแล้วก็ยัด Equip ไปอีกก็ถือว่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งของเจ้าตัวนี้นะเสริมจุดแข็งเพิ่มไปได้อีกนะครับผมแล้วมันก็มี Critical อยู่แล้วเป็นเป็นตัวใน Passive ของมันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเก็บลูกแก้วรุ้งได้ สองสาม ลูกเนี่ยก็จะช่วยยิง Critical ได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะมันจะมีจากท่าไม้ตายด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่บวกของมันอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่เหมาะกับการเดิน Critical ตามเบิ้ลนำเต็มที่เลยนั่นเองนะครับมี Active Skill ที่สามารถใช้ได้เมื่อเจอกับศัตรูหนึ่งตัวที่มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับผมเมื่อมีเพื่อนในตัวแทนจักรวาลเจ็ด ห้า ตัวขึ้นไปเอาว่าทั้งทีมเหมือนเดิมนะครับผมและก็ต้องมี สอง ตัวในนั้นนะครับผมที่โจมตีอยู่ใน turn ไม่นับตัวเองอันนี้มันบอกแล้วก็คือทั้ง turn ต้องเป็นเพื่อนในจักรวาลเจ็ดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเล่นทีมจักรวาลเจ็ดก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะฮะส่วน Active Skill มันก็จะมีเอฟเฟกก็คือทำการยิง free damage นะครับ Greatly Less Attack นะครับตีความแรงระดับ Ultimate Damage ใส่ศัตรูนะครับผมและก็บวกคีให้เพื่อน เจ็ด นะครับผมหนึ่ง turn บวกคีให้เพื่อนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นทีมนี้เป็นทีมที่มี แอล อาร์ เยอะมากอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้รับผล ค่อนข้างดีนะกับการที่ได้คีบวกเจ็ดเพิ่มจากการยิงตรงนี้นะครับ ถือว่าเผด็จศึกได้ดีเลยนะ ใช้ในจังหวะที่แบบว่าสามารถเจอ คือมันไม่ได้นับจำนวน turn ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสามารถที่จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ศัตรูมีแค่ตัวเดียวแล้วเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็น turn สอง หรืออาจจะเป็น turn สาม ก็ได้ หรือว่าจะใช้ไปใน turn ท้ายเพื่อเผด็จศึกเลยก็ได้นะครับผมก็เป็นท่าเหมาะกับเผด็จศึกนะ เพราะว่าสมมุติว่าเจ้าตัวนี้มันอยู่ใน rotation นะครับ และอีก สอง ตัวเป็น แอล อาร์ เหมือนกันนะครับผม เจ้าตัวนี้ใช้ท่า Active Skill เพิ่มคีให้เพื่อน เพื่อนคนอื่นในทีมเนี่ยก็จะได้ยิงท่าไม้ตายใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเป็น แอล อาร์ นะ คือถ้ามันเป็นร่างเป็นตัว ยู อาร์ ธรรมดาเนี่ยมันก็คงไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันได้คีเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ Link Skill นะครับผม Android Assault กับ Infinite Energy นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่กับ สอง ลิงก์นี้ คือจะให้เอาไปเล่นกับทีมอะไรครับ คือจะให้ออกไปเล่นกับทีม Android เหรอ คือโอเคนะ อาจจะได้กับเจ้าตัวนี้นะ ที่รอถ้าวัน อี ซี เอ มาเมื่อไหร่เนี่ยก็โคตรแข็งแกร่งนะครับ สิบแปด นี้ก็ยังไม่ได้ อี ซี เอ นะ ถ้าได้ อี ซี เอ ในอนาคตก็โคตรแข็งแกร่งนะครับ เล่นได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็โอเค มีประโยชน์ support สองตัวอยู่ด้วยกันนะครับ Infinite Energy ก็มีกับเจ้าตัวนี้เหมือนกัน โอเค แล้วก็ Solid Support นะครับผมก็มีหลายตัวที่อยู่ในจักรวาลเจ็ดที่มี แล้วก็เป็นลิงก์ของตัวสาย Support อยู่แล้วด้วยนะครับ Go Feed ก็มีนะสำหรับลิงก์ Solid Support อันนี้นะครับผมอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นก็ช่วยลิงก์ได้ดีมาก Shocking Speed มีหมดอยู่แล้วนะครับ Tournament of Power Face Battle Legendary Power เพราะฉะนั้น Link Skill เนี่ยอยู่ในระดับโอเคเลยนะครับ อยู่ในระดับประมาณแบบแปดเต็มสิบเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนทีมนะครับ <laughs> ก็เป็นหนึ่งคะแนนบอลนะ เพราะมันมีตัวละครหลากหลายรวมตัวกันนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในแค่จักรวาลเจ็ด Joy Force แล้วก็ Universe Survival Saga เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ไปเล่นทีม Universe Survival Saga มีโอกาสที่พลังจะได้ไม่เต็มที่เยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจัด ห้า ตัวเนี่ย ก็เล่นจักรวาลเจ็ดไปเลยดีกว่านะครับ Joy Force ก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพลังมันขึ้นอยู่กับเพื่อน ถ้าเกิดว่าจะใช้ Active Skill เนี่ย เพื่อนใน turn เนี่ยก็ต้องมี สอง ตัวนะครับ อีก สอง ตัวในที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นจักรวาลเจ็ดเช่นกัน โอเคนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดสอบพลัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเขาดูดีกว่านะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน rotation ที่เราจะได้ทดสอบพลังของเขากันแล้วนะครับ อยู่ในทีม ยู เจ็ด นะครับ ที่มี Go Feed อยู่หัวท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย Attack ที่ได้ก็จะเต็มที่กับชีวิตไปเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถดูพลังที่แท้จริงได้ตั้งแต่ turn หนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีบวกอะไรต่อเนื่องไปมาก มันก็จะมีการบวก defense ให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นยืนตำแหน่งหน้าก็โอเคอยู่นะ defense หนึ่งแสนนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์หนึ่งทั้งหมดนะครับผมอยู่กัน สี่ ลิงก์นะ มี Shocking Speed ด้วยนะครับผมก็จะขาด Android Assault Infinite Energy แล้วก็ Solid Support นะครับผมซึ่งก็เป็นลิงก์ที่บวก Defense มีไหมอันนี้ Defense สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Infinite Key สอง แล้วก็ Solid Support ก็จะมี All Enemy Defense ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าจะขาด Defense ไปสักนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับ Android สิบเจ็ด เนี่ยก็จะบวกลิงก์ได้เยอะกว่านี้มากมายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันกับสั้นๆตรงนี้ก่อนแล้วนะฮะสำหรับพลังในการโจมตีนะครับ ถ้าเกิดเก็บลูกแก้วลุงได้เยอะก็จะดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนลูกแก้วสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะ เปลี่ยนอันนี้มานะครับผม แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ให้เป็นสีม่วง จะได้ลูกแก้วเพิ่มขึ้นไหม โอเค ได้อันนี้นะครับผมเสียดายนะ ถ้าไม่ได้ฝั่งนู้นนี่จะได้ลูกแก้วม่วงเยอะกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ได้ สอง ลูกแก้วรุ้งนะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่โกเบบลูเนี่ยโกเบบลูนี่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับ แต่เสียดายก็คือทีมนี้มันยังไม่มีคน feed ลูกแก้วรุ้งให้เลยนะฮะ คือมันเป็นจุดอ่อนอันใหญ่หลวงหนึ่งเดียวนะ ที่อยู่ในทีมนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย Android สิบเจ็ด ก็จะยิงแล้วก็บวกพลังให้เพื่อนได้อีกนะครับผม support defense ให้เพื่อน แต่ว่ามันก็เป็นตัวเลขที่เราจะมองไม่เห็นนะนะ น่าเสียดายนะ น่าจะมีระบบ real time ตัวเลขให้ดูนะครับ Attack ห้า ล้าน ห้า ล้านนะครับผม ห้า ล้านใช่ไหมไม่ใช่ ห้าแสนใช่ไหมนะฮะสำหรับ Android สิบเจ็ด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว้าว ว้าว very impressive นะฮะ very impressive จริงๆ แล้วมี cri ด้วยนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่บวกให้เพื่อนขึ้นไปอีกนะครับผมแม้ว่าเพื่อนจะไม่ได้ต้องการอะไรก็เหอะ เพราะว่าระดับโกคูยูไอกับเบจิต้าเนี่ยมันก็มี cri ของมันเองอยู่แล้วเยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะลองไปเล่นด่านอื่นนะครับ ต่อที่มันยาวกว่านี้หน่อยจะได้เห็นพลังของเขาในมุมกว้างมากขึ้นนะอ่าไปลองด่านที่มันยากขึ้นกว่านี้ดูแล้วกันนะฮะ มาอยู่กับด่าน Legendary Goku Event จี ที นะครับผม ซึ่งเราก็ได้ rotation ที่ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะครับในเวลานี้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับผมบอลในสนามเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้จะเป็นใจเท่าไหร่นะครับผมกับจังหวะในการเล่นนะ ซึ่งแน่นอนว่านะครับทีมนี้เนี่ยมันไงก็ขาดคนที่จะ feed ลูกแก้วรุ้งให้ได้นะ แต่ก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนเล่นในลักษณะนี้ไปนะครับผมเปลี่ยนลูกแก้วสีได้อย่างเดียวเลยนะที่ตัวที่จะสามารถช่วยได้นะ เดี๋ยวเราจะมายืนตำแหน่งหน้าสุดเลยแล้วกันนะครับ มารับเท้าไปก่อนเลยนะฮะเพื่อที่จะทำการ support เพื่อนเคลียร์ลูกแก้วให้โกเบบูบอยครับโกเบบูบอยนี่ไม่ต้องสืบเลยนะ คือถ้าเกิดว่าขอแค่มีลูกแก้วเนี่ยก็จะเป็นแบบแทบจะเป็นแบบสุดยอด แอล อาร์ แบบ Offensive ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะ ทีนี้ โอ้ลบห้า หนึ่งล้านเก้านะครับ no support นะครับ ลิงก์ไม่ได้ครบอะไรมากนะครับผมก็เมื่อกี้ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับผมสำหรับ damage ผมถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ท่าไม้ตายเล็ก แล้วก็ไม่ได้มี support แล้วก็ไม่ได้มีลิงก์อะไรมากมายด้วย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นมาได้ขนาดนี้ไม่เลวอยู่นะ ไม่เลวอยู่นะ ในเรื่อง damage นี่ใช้ได้ แน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมจะ downsize ตัวละครตัวนี้ไปเยอะนะว่าแบบเฮ้ยหมายเลข สิบเจ็ด แม่งไม่ติดแม้แต่หนึ่งใน สามสิบ เลยด้วยซ้ำเนี่ย แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแค่แบบตัวละครเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองในมิติเดียวเนี่ยมันก็มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งกับการมองในภาพรวมทั้งหมดนะฮะ คือถ้าเป็นตัวที่อยู่ในจักรวาลเจ็ดเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้ แน่นอนว่าคู่หูที่ดีที่สุดของเขานะครับผมที่สุดยอดมากๆ ที่จะพาทั้งทีมให้ขึ้นไปสู่สรวงสวรรค์ได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้า Android สิบเจ็ด นะครับผม เอ็ม วี พี ตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะลิงก์กันดีมากๆกับทุกตัว support เพื่อน defense เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ถ้าได้ อี ซี เอ นี่โอ้โหไม่ต้องสืบเลยนะว่าแบบมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ รออีกอย่างเดียวครับ จะเป็นตัวที่เชื่อมไว้หลายตำแหน่งหลายทีมมากนะครับ เชื่อมกับหลายทีมมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอวนมาอีกหนึ่ง rotation เราก็น่าจะได้เห็นพลังที่มากขึ้นของเขานะครับ จากการมีตัว support defense รอบนี้จะเป็นการ support attack นะครับผม แต่ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ยังมีปัญหาในด้านการเก็บคีแต่ยังโชคดีที่ยังได้ไม้ตายใหญ่นะครับ มีตัว support ขึ้นมานิดนึง โอเค เคลียร์ลูกแก้วให้บูบอยนะครับ บูบอยนี่ยิ่งเก็บลูกแก้วยิ่งคึกนะครับ ยิ่งเก็บลูกแก้วยิ่งคึก support ตรงนี้ก็บวก defense ไปนิดนึงสองล้านเจ็ดนะครับท่าใหญ่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง support แต่ว่าไม่ได้ full passive นะครับผม เพราะว่าเจ้า สิบเจ็ด เนี่ย มันมี cri ตรงนี้สำคัญมากนะครับ cri ตรงนี้จากการเก็บลูกแก้วลุงเมื่อกี้ แล้วก็ cri จากการที่ตัวเองเนี่ยมีไอ้ตรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมาในไม้ตายใหญ่ด้วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มให้เพื่อนได้อีกด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันยัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่มี critical อะไรอยู่แล้ว แต่มันสามารถ critical ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปลดเส้นทางแล้วยังไงก็แน่นอนเบิ้ลสุดทางครับ เบิ้ลนำ cri ตามนะครับ หรือว่า cri ตามเบิ้ลนำก็ได้เหมือนกันนะฮะ แบบไหนก็เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรารออีกสักหนึ่ง rotation เราก็น่าจะเห็น damage ที่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า defense น่าจะเยอะ โอ้บูบอยโดนเบามาก เพราะว่า สิบเจ็ด เนี่ย สิบเจ็ด แอล อาร์ เนี่ยครับ มันมีประโยชน์ในการเพิ่ม defense ให้เพื่อนนะ โดยที่เรามองไม่เห็นตัวเลขแบบไลฟ์นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะ <coughs> เกมน่าจะอัปเดตการมองเห็นนะครับผม น่าจะควรจะอัปเดตการมองเห็น Defense Life แบบเป็นตัวเลขให้เราดูนะ คือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวละครมันเป็นยังไงตัวเลขมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไงก็ตามเนี่ยตัวเลขสำคัญมากๆนะครับ ตัวเลขสำคัญมากๆ พลังในการ Defense กับพลังโจมตีศัตรูเนี่ยมันต้อง matching กันนะมันถึงจะผ่านได้นะครับนั้นตัวเลขมันเป็นเรื่องสำคัญ เราจะได้ rotation ที่มี สิบเจ็ด มาแล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะได้เห็น Active Skill หรือเปล่านะครับ ในดู Link Skill หน่อยดิโดยรวมนะครับ Defense แสนสามจากดีจากการอ่า support นะครับ ส่วนอันนี้ Defense ได้ถึงแสนสี่หมื่นแปดพันเลยนะอันนี้คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนยิงไม้ตายนะครับ Don't forget นะครับ อย่าลืมนะครับ หลังยิงไม้ตายเขาจะมี Defense เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ไม่ได้บวกแค่เพื่อนนะครับ บวกตัวเองด้วยนะ เออ all allies นะครับ ซึ่งทุกคนนั่นเองนะครับผม และก็ยิงเบิ้ลเมื่อไหร่ก็จะได้ Defense เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ก็ทำให้ Defense อยู่ในระดับที่พอที่จะดูแลตัวเองได้มากอยู่นะฮะ ไม่เบานะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะลองเก็บลูกแก้วนี้ดูนะครับผม โอเค ได้ไม้ตายใหญ่อยู่นะ เพราะว่ายังไงก็เป็นตัวที่มีโบนัสจากการเก็บลูกแก้วลุงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูถูกไม่ได้เลยนะ ในเรื่องของว่าเออโอเค อาจจะไม่มีตัวเปลี่ยนลูกแก้วลุงก็จริง แต่ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกลูกแก้วดีๆเนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้ อันนี้เป็นเป็นการเอาตัวที่แย่งลูกแก้ว สอง ตัวมาอยู่ใน rotation เดียวกันเลยนะ คือมันก็จะมีปัญหาบ้าง อย่างโกเบบูบอยเนี่ยก็สำคัญลูกแก้วลุง เพราะว่าจะได้คีได้อะไรเพิ่มได้ buff อะไรเพิ่มเยอะนะครับผม ส่วนเจ้า สิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะได้ยิงไม้ตายใหญ่สุดๆ ต้อง ยี่สิบสอง คียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็คือขาด สาม ช่องนะ เกือบเต็มนั่นเองนะครับ ไม่ได้เลยนะ เออ damage ก็เอาเรื่องอยู่นะ เป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะครับในเรื่อง damage นี่เมื่อกี้ no support นะ โอเคเลยนะฮะ ถือว่าแบบพอ impressive อยู่นะ ส่วน defense เพิ่มให้เพื่อนนะครับผม สิบเจ็ด ตัวนี้ รอวัน อี ซี เอ โลดนะครับ ตอนนี้แบบยังแห้งมาก ยังแห้งเกินไปนะครับ ยังแห้งเกินไป โอเค ใน turn นี้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่เชือดโกคูตัวนี้ไปได้ เราก็น่าจะได้เห็น Active Skill นะฮะ แต่ผมว่านะครับ มันจะมีตัวที่รอดจากโกคูกับเบจิต้าได้จริงๆเหรอ มันจะรอดได้จริงๆเหรอโกคูตัวนี้นะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้ารอด ถ้ารอดไปได้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้เห็น Active Skill if not ก็รอต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะตัดไปเลยจงจังหวะที่ได้แบบว่า Active Skill อะไรประมาณนี้นะ ว้าว หลบเยี่ยม ไอ้รอบเมื่อกี้นี่อาจจะไม่ cri นะ แต่รอบนี้ cri แน่นอนฮะ อีตาบอก หลบรอบธรรมดาไป มาโดนรอบ cri แทน โอเค โกคู โอ้ น่าเป็นห่วงฟรีเซอร์ข้างหลังด้วยนะ โกคูก็พยายามอย่า top form นะครับ กรุณา ตีแค่ทีเดียวพอแล้วนะครับ ไม่ต้อง cri อะไรด้วย ไม่ได้นะครับ แล้วก็ cri อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปนะครับ เดี๋ยวจะรอจังหวะที่ rotation มันหมุนมาดีแล้วกันนะครับ เพราะว่า rotation นู้นเนี่ยมันเก็บไม่ได้เลย แต่ rotation โกคู ยู ไอ เนี่ยมันเก็บหมดเลยนะฮะ คือจังหวะสลับ rotation มัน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 ไม่ลงตัวไง คือยังไงไอ้พวกโกคูบีต้าเนี่ยมันเตะทุกคนตายหมดแล้วนะ อาจจะไปด่านในท้ายเลยทีเดียวนะ ต้องมารอดูนะฮะ โอเคนะครับ ในที่สุดเราก็สามารถใช้ Active Skill ของหมายเลข สิบเจ็ด ได้สักทีนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากผ่านเวลามาหลายล้านปีแสงแล้วนะครับผมก็จะได้เห็น Active Skill ของเขาสักทีนะครับ ตอนนี้ Defense ตั้งต้นอยู่มาเท่านี้ Attack อยู่มาเท่านี้นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถตีได้ถึง หกล้านเลยทีเดียวนะ
俺たち全員で攻撃するしかないな。
ถ้าเกิดว่ามีตัว support ครบนะฮะ มาแล้วครับ รวมพลังจักรวาลที่ เจ็ด ทุกคน หมาหมู่ <laughs> พลังแห่งหมาหมู่มึงรวมมากูรวมกลับนะครับเขาให้รวมทีมกันสู้นะครับโอ้โห โอ้โหรวมร่างกันอย่างเจ๋งครับ แต่ไม่มี cri <laughs> อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็น cri ก็จะสำคัญอยู่นะ แต่นี่นะครับบวก cri ให้เพื่อนเนี่ยเห็นไหมเบจิต้านี่ cri เกือบเต็มเลยทีเดียว โอเคนะครับผมและนี่ก็คือพลังของ Android สิบเจ็ด วงเล็บทีม Universe เซเว่น นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ แรงสะใจดีใช้ได้ไหมถือว่าเซอร์ไพรส์ผมอยู่เหมือนกันนะ ในความแรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ damage ดี ที่เหลือก็คือตอนนี้ก็คือต้องอัพลิงก์ให้เต็ม สิบ น่าจะดูดีมากกว่านี้ในเรื่องของ Defense ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนว่า rotation ที่ดีที่สุดคือเขาเนี่ยก็ต้องได้อยู่กับ Android สิบเจ็ด ที่เป็นตัว Support จะดีมาก ตัวนั้นนี่โอ้โหถ้า อี ซี เอ ทีนี้สะเทือนสะท้านฟ้าสะเทือนดินนะผมบอกได้เลยนะฮะ หลายอย่างในเกมนี้มันจะมีแบบการอัปเกรดขึ้นไปแบบโคตรเยอะมากทีม ยู เจ็ด นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือรีวิวนะครับ Android สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ